วันนี้ไม่ทำไม่ได้ เพราะว่าเป็นเมนูที่อร่อยมากๆ มันชื่อว่า เมนูเต้าหู้ยี้สวรรค์เพราะว่า ไก่เนี่ยทำให้เรากินในป่าแล้วแบบโอ้โหมันอร่อยมาก
นี่พ่อครัวรับเชิญ
ครับผมนี่คือไก่นะครับ นี่เป็นพ่อครัว เก่งโคตรอร่อยมากทำกับข้าวมาแต่ละอย่างอาหารที่เรากินกลางคืนเนี่ย
กินได้จริงๆได้ไม่เหมือนรายการข้างกันก่อน
ใช่ครับ วันนี้ อุปกรณ์ง่ายๆมากเลยนะครับผมที่เขามีเต้าหู้ยี้นะครับ มีหอมซอยมีกระเทียม แล้วก็มีอะไรนะไก่ มีน้ำมีไข่มีกะทิ
กะทิผงก็ครับ
กะทิผงครับผม คือผมเนี่ยกินแล้วบอกโอ้โหมันอร่อยมากมัน
นี่สิ่งที่เราทำไม่ได้เดินป่ามาหก
อยากจะมาเผยแพร่ให้ เพื่อนๆเนี่ยเอาไป ลองทำกินกันอร่อยมาก
แค่นี้ก็แย่แล้วเราเดินป่ามา6 วันมีไข่มาด้วย
ครับผม นี่ไข่หกนะครับ เอาเงียบ
ไข่6 วัน
ไข่หกวัน
พี่ไก่ทำหน้าไม่รู้กูไปทางไหนดีวะ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปมีอะไรบ้างเรา ซ้อมหอย
เฮ้ย
ซอย
ซอย
ไหนดูเดี๋ยวยกดูเดี๋ยวยกดู
มึนไปหมดแล้วตอนนี้
มีซ้อมหอยมีเตรียมกระทำ
เฮ้ย
ตำกระเทียม
ไหนดูครกเขานิดหนึ่งนะครกเขาเนี่ยสุดยอดมาก โก้โชว์หน่อยครก
โอ้โหครกนี่สุดยอดครับ
ยี่ห้อโพลาริส ตำ
ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ครกไทยประดิษฐ์ผมว่าสุดยอดมากในการที่เดินป่า1เบา2เบา
3เบา
ไม่ต้องกลัวแตก
เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว เริ่มเข้าใจแล้ว
ตำยังไงก็ไม่แตกใช่ไหมครับ
ตำยังไงก็ไม่แตก
ลองให้ตัวทับตำไหมครับ
ลองเลยครับ
ตัวจับหักนะ
นี่
ทะลุทันที
ผมทำแล้วผมโอเค
นี่นะครับ
นี่ขอโทษนะ
ตามให้สุดแรง
เทคนิคนี่นะ
ไม่แตกครับ
บีบพริกไม่กระเด็นนี่
กันไว้กัน
เพนไม่กระดิก
อ่างศิลานี่นะแม่งบีบไม่ได้
ประเด็นอะไรครับน้ำตาล
น้ำตาล
ปล่อยน้ำมันยังครับ
พี่ไก่หลบเลย
หลบมีดไม่ใช่หรอก
เฮ้ย
เนี่ย
แข็ง
เริ่มต้นนะครับ นี่คือ กาที่บินไม่ได้คือกระทะครับ
หมดไหมพี่น้ำมันใส่ละ
เงียบเสียหึง
ไม่ใครเล่นด้วย
ใครเล่นด้วย น่าสงสารจริง
ที่มียาหลิวแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
หลิวเหรอ
ครับ
ไม่มี
ไม่มี ใช่ไหมครับ ใช้แล้วจะทำไงครับ
เนี่ยใช้ช้อน
ใช้ช้อนครับ
ง่ายเลย
ครับครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากครับพี่กำลังใส่น้ำมันอยู่ตึงตึง
พี่ดูหน้าพ่อครัวด้วย
ไม่ร้อนเริ่มไปมันร้อนแล้วอ่ะ
นี่ถ้าผมไม่สาดน้ำมันไม่หอมไม่อร่อย
นั่นคืออะไรบ้างนะใส่ลงไป
มีหอมซอยกับกระเทียมครับ กระเทียมตำครับ
ที่คนก็ได้ทำแบบ
จะได้มีส่วนร่วมหน่อยจะได้เงียบๆใช่ไหมได้หุบปาก
การคนกระเทียมเนี่ยคนขวา
แล้วถ้าคนซ้ายอะคะ
ก็คนหอมเนี่ยมันจะคนกันไม่เหมือนกัน ก็คือต้องคนซ้ายคนหอม
เขาวัดบ่อยๆ
พี่รู้ไหมมันหอมมันหอม
เพราะไม่ใช่กระเทียม
อ๋อใส่ไข่ก่อนเลยครับ นี่ หนึ่งใบ
ใส่สักสองลูก
ใส่สองลูกครับ
ต้องกิน
ทำไมถึงใส่ไข่ครับ
ให้มัน ฟู
ให้มันฟูๆโทษนะเขายิ้มแป๊บนึงเมื่อย
เดินโควต้า
มันจะมีอีกอย่างนึงนะเมื่อวานพี่ไก่ใส่มันต้องคั่วพริกด้วยกินกับพริกใช่ไหมถึงอร่อยใช่ไหม
ไข่เด้งออกมาข้างหลัง
โอ้โห มีคนเสิร์ฟเก้าอี้
ครับโอ้โห
นี่ใครอุตส่าห์แบกเก้าอี้มาว่าเดินป่ามา6 วันเนี่ย
เต้าหู้ยี้ประมาณครึ่งป๋อง
แล้วแต่เราครับ
แล้วแต่เราครับ
เอาเยอะก็ได้
เอาอัดครัวหน่อยดิ สบายเลยได้ทำไมเขาถ่ายอยู่ต่ำๆ
พี่
หอมผักชีซอยให้ยัง ยังเลยเนี่ย ยัง ซอยหอมผักชีรอพี่หน่อย
ไปล้างหน่อยดีกว่า
พี่ไก่ได้สูตรมาจากไหนครับ
ก็จากพี่ที่เดินป่าด้วยกันนะ
อ๋อเหรอฮะ
ใส่เหมือนกัน ก็จำเอาครับ
มันอร่อยมากเลยอ่ะ อ๋ออีกอย่างที่พี่ไก่บอกว่าต้องใส่ <coughs> ครับน้ำตาลทรายด้วย
นี่ปุ๊บ
ใส่กะทินะครับ
คนใส่กะทิ
นี่แต่ผมไม่คนไม่อร่อยอันนี้
มีกะทิผงหนึ่งถ้วยนะครับ กะทิผงที่ชงน้ำมาแล้ว
นี่ถ้าเราใส่พวก เนื้อสับอะไรอร่อยไหมใส่พวกหมูสับไก่สับ
ก็แล้วแต่เรา
นี่มันคล้ายๆวิธีการหล่นเหมือนกันนะใส่กะทินะ
เดี๋ยวใส่
อันนี้ก็ตัดหวาน
ตัดหวาน
เพราะ เต้าหู้นี่มันเค็มอยู่แล้ว
เต้าหู้เค็มต้องใส่หวานหน่อยครับ
แล้วแต่ชอบหวานเยอะหวานน้อย
ตกลงเมื่อกี้ผมเรียกมันไม่ชื่อเมนูอะไรกันไม่ได้แล้วเต้าหู้ยี้สวรรค์โอ้โห
แต่ไม่ใช่นครสวรรค์นะที่กำแพงเพชร
กำแพงเพชร ต้องทำไงต่อให้ขยี้ไปเรื่อย
ครับแค่นั้น เราจะ ชูรส แก
ๆใส่โต๊ะไปนะครับ
อายิโมโตะ
อายิโนโมโตะ ไงต่อพี่
ก็โอเคแล้วแล้วก็
ฮะ
หอมผักชีโรย
เสร็จแล้ว
ครับแล้วก็คั่วพริก แห้งครับผม
ชิมก่อนเลย
พริกแห้งคั่วโรยเหรอครับ
เค็มหวานมัน กินกับข้าวนะแล้วก็หอมซอยนะครับพริกเนี่ยพี่
ครับ
พริกเนี่ยนะครับเอาไปคั่วแล้วโรย อร่อยโคตรๆต้องขอบคุณ ไก่มากที่แนะนำเมนูสำหรับ นักเดินทางอย่างเรา
ครับ ซึ่งก็ทำให้รายการกินกลางดินเนี่ยมีของที่กินได้จริงๆสักที
ไม่มืดด้วยว่ะ
ไม่มืดด้วย
ทำไป5 นาทีเองอ่ะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวก็
อร่อยด้วย
ต้นหอมผักชีโรย
เดี๋ยว
คั่วพริกแห้งจบ
เดี๋ยวต้นหอมผักชีโรยแล้วมันไข่ ขอบคุณครับ
ไม่น่าจะบอกอายุนะ รสชาติออกตรงนี้
แล้วก็พี่ก็
เขาตำ
เอาวางก็ได้จะเอาแบบวาง ไม่ใช่อาหารซีฟู้ดอะไร
การคั่วพริกเนี่ยมีเทคนิคเยอะครับ ผมไม่รู้เลยทุกอย่าง
พี่ต้อง
ต้องกระบอกคน
ของโก้
ความเร็วเนี่ย87 น็อต
โอเคครับ
ทุกคนเงียบกันหมด
ผมอยู่กับพี่มาหลายวันผมเข้าใจพี่ครับ
เพื่อนผมแม่งลำบากทุกคนพี่
ต้องแปลตลอดนะครับ
ไม่ต้องวนซ้ายเหรอฮะ
ไม่นะ
ไม่ต้องวนซ้ายครับ
มันแล้วแต่ว่าจะ คั่วที่เหนือเส้นศูนย์สูตรหรือใต้เส้นศูนย์สูตร
เห็นไหมความเร็วเนี่ยมันคงที่มาก แต่ความดีสิคงทนนั่นโอ้โหมีสาระเว้ย มันเผ็ดมาก คือเวลากินเนี่ยนะ มันต้องหักใช่ไหมครับ
ก็ตัด
ที่จริงบางคนถ้าคนชอบกินเผ็ดเนี่ยต้องกินพริก ที่คั่วด้วยนะครับ
ค่อยๆหักก่อน
มันร้อนมือไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องหัก
ไม่ต้องหักเห็นไหม รู้เรื่อง
เอาวางเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแล้วแต่คนชอบ คนชอบก็ตักไปด้วย
ได้ กินครับ
เต้าหู้ยี้สวรรค์ แต่ทำกำแพงเพชร ครับผมวิธีการกินที่ถูกต้องเอาเต้าหู้ยี้ราดใส่ข้าวนะครับ ตักเข้าปาก
กบที่นี่หมดเลย
แล้วก็ ที่คั่ว ที่สุดอะอร่อยมาก
คือน้ำลายเอือกเลยอ่ะ
อร่อยมากครับ
หมอกินยังนะผู้ยี้
ไม่ต้องอะไรเลยแค่ตัวชาติ ครับสุดยอดครับ
ได้เหรอพี่
อร่อยมากได้จริง
พวกเราเต้าหู้ยี้เป็นไง
อร่อยมากค่ะ